ชื่นมื่นนางเอกไฮโซเข้าพิธีแต่งงานไฮโซหมูแฮม เป็นเจ้าสาวป้ายแดงอีกคนแล้วสำหรับนางเอกสาวนิกกี้นิโคลกิติวัฒน์ที่ล่าสุดได้ถือฤกษ์ดีในวันนี้ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับแฟนไฮโซหนุ่มหมูแฮมธาริน ธนากิจ อำนวยทายาทของแบรนด์ดังเข้าพิธีแต่งงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยนิกกี้นิโคลและหมูแฮมธารินได้จัดพิธีแต่งงานขึ้นท่ามกลางบรรยากาศสุดเรียบง่ายอบอุ่น และโรแมนติกบ่าวสาวสวยหล่อเหมาะสมกันมากซึ่งนิกกี้ก็มาในลุคเจ้าสาวแสนสวยราวกับเจ้าหญิงเลยทีเดียว ภายในงานมีคนในครอบครัวและดาราคนดังเซเลบไปร่วมเป็นสักขีพยานรักแสดงความยินดีกัน เป็นจำนวนมากนำทีม โดยมิลลี่คามิล่า นางเอกสาว ซึ่งเป็นพี่สาวฝาแฝดของเจ้าสาวรวมไปถึงเอสุภชัย ซิริต้าเจนเซ่น กรณรงค์เดช ซอนย่าสิงหะ สายวัชรพล และอื่นๆ ขอให้ทั้งคู่รักกันนานๆ จนถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร ทางทีมงานเราขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะครับ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆ ด้วยนะครับขอบคุณครับ